สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง สี่ห้าหก TV เนาะครับเนาะนี่เราก็อยู่กับค่ายโกเบ็ด วี ไอ พี เนาะครับเนาะเอามาพี่น้องเอเบเล่นเกมอันเทพเจ้าสุดนะครับผมนาเทพเจ้าเบิดเฮียงเนาะครับเนาะ <laughs> เอาทุน สี่หมื่นแปดพัน นะครับมางัดทั้งงัดไปที่เบ็ดสี่ร้อยแปดสิบเลยแล้วกันนะครับผมนะ ก็ซื้อโบนัสที่ สี่หมื่นแปดพัน เลยครับผม มา มานำเกมเทพเจ้าสุดเนี่ยนะครับผม <laughs> นานๆมาเล่นทีนะครับเนาะ กับเทพเจ้าเบิดเฮงนะครับเทพเจ้าสุด <laughs> จังหวะมันต้องได้นะครับเกมเหนียว โอ๊ยปล่อยพลังไม้กับบริไซครับผม โอ้ยสวยแล้วสวยแล้ว สวยงามบึ้มขบวนตอนนี้ขบวนตอนนี้โอ้ยปล่อยพลังปล่อยพลัง โอ้ยเอาได้คูณสองมาแล้วครับพี่น้องไงสะสมตัวคูณไปเรื่อยๆนะครับผม สวยงามปล่อยพลังปล่อยพลัง ปล่อยพลังเสมียปล่อยพลังปล่อยพลังเทพเจ้าสุดปล่อยพลังปล่อยพลังเออนั่นแหละนะครับผมเอาได้คูณสามมาสะสมไว้ครับผมเอ้ยเป็นคูณห้าไปแล้วนะครับ จังหวะมันต้องได้นะครับมันต้องคอมโบต่อเนื่องนะครับแล้วก็ตัวคูณลงนะครับผม จังหวะมันต้องได้นะครับกับเทพเจ้าสุด สุดอีหลีนะครับผม <laughs> สวยงามเอาได้ตัวคูณมาสะสมเลยครับพี่น้องสวยอีกปล่อยพลังปล่อยพลังเออจากสั้นละนะครับผมเอาได้คูณเท่าใดเข้าไปนั่นนะพี่น้องเอ้ยคูณสิบสามสวยงามเอาละคูณสิบสามร้อยอยู่แล้วครับผม สวยมาเขาบุตอนเนียงเขาบุตอนเนียง อืมเอาคูณสิบห้าเข้าไปก็เตะจะกระเปิบ อากาบข้าวครับกาบข้าวสวยงาม คูณสิบห้าร้อยอยู่แล้วนะครับผม โอ้ยบังไงแตกครับผมขบวนตอนเนียงขบวนตอนเนียงโอ้ยขบวนตอนเนียงขบวนตอนเนียงโอ้ยขบวนตอนเนียงขบวนตอนเนียงเฮ้ยบังไงแตกพี่น้องบังไงแตกบังไงแตกเออมาต่อเนื่องต่อเนื่องต่อเนื่อง คูณหมื่นคูณแสนคูณล้าน คูณหมื่นคูณแสนคูณล้าน ก็มาดิครับคูณเท่าไหร่ก็เป็นเจ็ดพันเจ็ดคูณยี่สิบก็เต็มเจ็ดกระเป๋า อากาบข้าวครับกาบข้าวสวยฟาดไปแสนแปดแล้วครับพี่น้อง เอามานะครับนั่นละขบวนตอนเนียงขบวนตอนเนียง อืม สวยขบวนตอนเนียงขบวนตอนเนียงโอ้ยปล่อยพลังปล่อยพลังปล่อยพลังเออนั่นแหละนะครับผมจังหวะมันต้องได้อย่างนี้นะครับผมนะเอาแล้วไงคูณยี่สิบหกก็เต็มจะกระเป๋า อากาบข้าวครับกาบข้าวสวยงาม บางสุดท้ายแตกสามแสนโอ้ยเรียบร้อยครับผมฟาดไปสองแสนเก้าเน้นๆเลยนะครับหนักๆเน้นๆนะครับ อย่าจื้อ โอ้มาซ้ำอีกสักไม่แล้วกันเนาะครับพี่น้องเนาะสี่หมื่นแปดเหมือนเดิมไปครับผม เปิดเปิดแรกแหกหมานฟาดกำไรมาสองแสนสี่ครับผมกับเกมเทพเจ้าเบิดแหงนะครับผม <laughs> อื้อคักอีดีครับพี่น้องเอ้ยนี่แหละครับผมถ้ามันสิแตกมันก็แตกจังซี่นะครับผมเกมเทพเจ้าสุดนะครับ แตกคักแตกเนี่ยโพดนะครับ แตกกระจุยกระจายนะครับ อ๋อบางนี่คือทรงสิเกลือนี่แหละนะครับผม ทรงจักเกียร์นะครับผมสวยอ่ะปล่อยพลังปล่อยพลัง ปล่อยพลังเสมียปล่อยพลังปล่อยพลังโอ้ย มีดซีรีเลยนะครับบาทที่เหนียว สวย ปล่อยพลังปล่อยพลังปล่อยพลังเอออะไรนะครับผมเอาตัวคุณมาสะสมเนี่ยปล่อยพลังอีก ปล่อยพลังอีกปล่อยพลังอีกปล่อยพลัง เอาได้คูณสี่มาลอง <laughs> รุ่นพ่อปันรุ่นเลขเว้ยทีเอา เออมาปล่อยพลังปล่อยพลังปล่อยพลังโอ้ยแววเกลือครับพี่น้องไง เกลือเนียนๆไหมนี่เกลือเนียนๆนะครับเบิ้งเหรอ โอ้ยสปีดสุดท้ายเกลือเนียนๆครับผมสวยอ่ะปล่อยพลังปล่อยพลังสวยปล่อยพลังปล่อยพลังบังยังไงนี่ปล่อยพลังโอ้ยปล่อยพลังปล่อยพลัง โอ้ยปล่อยพลังเสมียเทพเจ้าสุดมาเอาตีละละครับผมได้คูณสิบมานะครับผมคูณสิบผมก็เตะครับผม อากาบเก้าครับกาบเก้าสวยจบแล้ว <laughs> เอายังหน่อยก็เจ็บหน่อยอยู่ครับพี่น้องเอ้ย โอเคนะครับผมนะก็บ่ไปต่อแล้วครับพี่น้องก็ขอชิ่งหนีเลยแล้วกันนะครับผมนะกับเกมเทพเจ้าสุดนะครับผมเทพเจ้าเบิดเฮียง <laughs> เอาทุนสี่หมื่นแปดนะครับฟาดมาสองแสนแปดเนียนๆเลยครับพี่น้องเอ้ยแบบหวานเจี๊ยบเลยนะครับผมนะกับเกมเทพเจ้าสุดเอาป้ายป้ายเอาข้ามมุย